แรกของวงการประกันภัยครับที่จะสนับสนุนกีฬาวอลเลย์บอลไทยอย่างเป็นทางการนะครับงาน Tip X Supreme Shaping the Future ขออนุญาตเรียนถามดรสมพรทำไมถึงต้องเป็นกีฬาวอลเลย์บอลครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับกีฬาทุกชนิดนั้นนะครับเป็นกีฬาที่เป็นการฝึกฝนบุคลากรนะครับอย่างที่เขาเคยมีคำพูดกันว่า กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติผลงานของทีมวอลเลย์บอล หญิงไทย มักจะโดดเด่นอยู่เสมอ
ครับ
นะครับชนะใจคนไทยชนะใจชาวเอเชีย ชาวเอเชียทั้งทวีปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทีม
ครับ
สุพรีมทิพย ชลบุรี-อี.เทคครับ
ขอบคุณมาก
เริ่มต้นพอได้ข่าวว่าทางทิพยะให้การสนับสนุนเนี่ยเรารู้สึกดีใจ แล้วแบบฤดูกาลนี้เนี่ยเราก็มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องผสมผสานกันนะครับ
ครับ
เพราะเป็นการเตรียมทีมที่ทาง ทีมงานแล้วก็สตาฟโค้ชได้เตรียมไว้นะครับแล้วเราเก็บตัวมาไม่ใช่
ครับ
เดือนสองเดือนนะเราเก็บตัวมาก่อนนี้มานานแล้วนะทำร่างกาย นะครับ แล้วยิ่งเหมือนที่หน่องบอกว่าวันนี้เรามี หนุมานอยู่ในอกนะฮะ
ครับผม
ปีนี้น่าจะบินได้สูงขึ้น
ครับผม
จะกระโดดได้สูงขึ้นแน่นอนนะปีนี้นะครับ
นะฮะ
นะเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจ
X Supreme Shaping the Future หน่วยงานดูแลลูกค้านะฮะ เดินนำหน้านักกีฬามาเลย การสู้ศึกไทยแลนด์วอลเลย์บอลลีก 2022 ถึง 2023 ครับ นี่คือกำลังหลักในการลุยสู้ศึกไทยแลนด์วอลเลย์บอลลีกในปีหน้า